สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะและตอนนี้นะฮะอยู่กับผมจำนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาสอนทุกท่านนะฮะในการลง mod X-ray นะฮะเวอร์ชันล่าสุดนะครับตามเคยนะครับก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม นะครับ Minecraft อ่าเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ โอเคครับ อย่างแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเช็คด้วยนะครับว่า Subscribe ไปแล้วเนี่ยกดกระดิ่งกันแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ และไปดูกันเลย โอเคครับอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเข้ามาในเว็บโหลดตัวเอ่อตัว mod ก่อนนะครับ ตัว mod X-ray นะครับ ก็นี่นะครับอ่าลิงก์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้อยู่ใน เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้อยู่ใน description นะครับ ก็นี่นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาแล้วกดดาวน์โหลด อันนี้ปิดไปนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้ pop up อะไรมาเนี่ย ไม่ต้องกดอะไรอะไรเลยนะครับ กดแค่กดดาวน์โหลดแค่ตรงเนี้ย แล้วมันก็จะขึ้นตรงเนี้ยนะครับ ว่ามันถามว่ามันจะเก็บไฟล์ไว้หรือเปล่า หรือว่าจะให้ลบ แล้วก็กด keep นะครับ โอเคครับ แล้วเอาก็ลากมาตรงเดสก์ท็อปนะฮะ โอเคครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะลง mod นะฮะ เราจะต้องเช็คก่อนนะครับว่า ใน Minecraft เราอ่ะเราเราเคยรันตัวเกม หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม ไว้หรือเปล่านะครับ ก็เปิดเปิดตัวเกมมานะครับ แล้วก็ เปิดตัวเกมมานะครับ แล้วก็ลองเลือกเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม นะครับ แล้วก็กดกด play กันดูนะครับ ให้มันเข้าเกมไปก่อนนะฮะ แล้วก็ปิดออกมาครับ โอเคครับ อย่างต่อไปนะครับ ก็มามาต่อที่การลง mod นะฮะ ก็พอโหลดอันนี้มานะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ ที่อันนี้นะครับ หรือว่าถ้าถ้ามันไม่ใช่เป็นไฟล์หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ก็คลิกขวานะครับเอ่อ open with นะครับ ถ้าเราจะชัวร์ๆที่สุดนะครับ ก็คือเราโหลดไฟล์มาใช่ไหมครับ เราคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ เรา open with Java Platform เอส อี Binary เนี่ยครับ กดไปครับ โอเคครับ มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ว่าเราจะลง mod หรือเปล่า แล้วกด install ไปนะครับ เพื่อลง mod นะฮะ เลือกเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม นะ เวอร์ชันล่าสุด กดลงไปนะครับ ก็ตั้งชื่อ อยากตั้งชื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย อยากตั้งชื่ออะไร ผมจะตั้งชื่อตามที่เขาให้มานะ จะได้ง่ายๆนะ ก็กดโอเคไปครับ โอเค ตอนนี้มันก็บอกว่าเนี่ยเราเราลงสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กดโอเคไปนะฮะ โอเค ต่อมาครับ เราก็ กดเปิด Minecraft ครับ กดเปิด Minecraft มานะ โอเคครับ แล้วอย่างแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ เราจะต้องเลือกโปรไฟล์เป็น ไอ้ที่เราตั้งเมื่อกี้นะฮะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม X-ray นะครับ ก็คือผมตั้งเป็นอย่างนี้นะฮะ เราต้องเลือกเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ใช้ mod X-ray ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอตัวตัว mod เนี่ยมันอยู่กับไอตัวตัวเกมอันเนี้ยนะฮะ ตัวไอ หนึ่งจุดหกหนึ่งสาม X-ray เนี่ย แล้วก็กด play ได้เลยครับ แล้วก็รอรอโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เราเปิดเกมได้แล้วนะครับ พอเปิดเกมมาเนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยนะว่ามัน mod แล้วเนี่ย mod หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม mod แล้วนะ modded นะโอเค แล้วก็เราก็เข้าไปลองสักเซิร์ฟแล้วกันนะผมผมกำลังคิดอยู่จะลองเซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟเซิร์ฟนี้นั่นนะ เออเอ่อ map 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 เนี่ย ลอง map ไหนดี <laughs> เล่นเซิร์ฟ Minecraft บ่อยจนพูดแต่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วสับสนนะ โอเคครับ พอเราเข้ามาในเกมนะครับ อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆนะครับ อาจจะอาจจะเข้ามาแล้วกด X-ray กดตัว X ไม่ได้นะครับ ก็อย่างแรกนะเพื่อนๆ ก็เราก็ไปที่ Option ก่อนนะฮะไปที่ Control นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีเขียนว่า X-ray นะครับ เป็นตัว X เห็นไหมฮะอย่างแรกนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามันกดไม่ได้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นตัวตัวสีแดงเงี้ยนะฮะมันเป็นตัวสีแดงนี้คือคีย์แบบมันทับกับไอตัวอื่นนะฮะ ก็วิธีแก้ก็คือว่าไปหาไอคีย์อีกอันอีกอันหนึ่งอะที่มันทับที่มันทับกับไอตัว X-ray นะครับ ก็สมมุติว่าอ่ามันเป็นตัว Advanced Bench อันเนี้ยนะครับ ก็กดไปที่อันนี้ครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดกดอ่า อี เอส ซี นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการลบคีย์ไอที่ซ้ำนะฮะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ตัวไอ X-ray ได้แล้วนะครับ ที่เท่านี้เราก็กด done ครับ แล้วเราก็สามารถกด X เพื่อ X-ray ดูแร่ได้แล้วนะครับ ก็ X-ray อันนี้ก็เวอร์ชันนี้ก็ X-ray ได้ทุกไอ้นี่เลยนะครับ ทุกแร่เลยนะครับ ก็ในไอ Nether นะครับ Nether Netherite แบบ Netherite ก็ X-ray ได้นะครับ อ่า ก็ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ลงง่ายมากๆเลยครับอ่าหนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสาม นะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กด Subscribe แล้วอย่าลืมดูนะว่ากดกระดิ่งหรือเปล่าจะได้แบบว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมลงนะฮะ และเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ